เรื่องราวของความรักที่เรียบง่ายที่ค่อยๆเติบโตในร้านหนังสือเล็กๆท่ามกลางหิมะโปรยปลาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whale Read อี พี ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมขอนำเสนอหนังสืออ่านง่ายๆสบายๆเล่มหนึ่งซึ่งเข้ากับยุคสมัยที่หันไปทางไหนก็เห็นแต่หนังสือแปล หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า เมื่อท้องฟ้าแจ่มใสฉันจะออกไปพบเธอ เขียนโดยคุณอีโดอูแปลโดยคุณนิภารัตน์รุ่งรังษีครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือฤดูหนาวที่อบอุ่นหัวใจมากๆเล่มหนึ่งจนได้ถูกเอาไปดัดแปลงเป็นซีรีส์ในชื่อเรื่อง When the Weather is Fine ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนๆซีรีส์เกาหลีก็น่าจะเริ่มอ่านได้ไม่ยากเลยครับ มองรวมๆแล้วหนังสือเล่มนี้มีองค์ประกอบของความโรแมนติกครบไปหมด น่าจะยกเว้นอย่างเดียวคือไม่มีแมวครับ แต่นั่นก็เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ การดำเนินเรื่องนะครับจะเป็นการผลัดกันเล่าระหว่างตัวเอกมกแฮวอน หญิงสาวจากกรุงโซลซึ่งถูกมรสุมชีวิต พัดกระหน่ำนะครับจนตัดสินใจเดินทางกลับมารักษาใจที่บ้านเกิดสลับกับการเขียนบล็อกของพระเอกเจ้าของร้านหนังสือผู้หลงรักนางเอกมาเนิ่นนานและเฝ้ารอคอยในทุกๆฤดูหนาวที่แฮวอนจะกลับมาปีละไม่กี่วันนะครับ ผมพูดแค่นี้ก็ได้กลิ่นอายโรแมนติกแล้วใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเราก็ไปอ่านพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับหนังสือเรื่อง เมื่อท้องฟ้าแจ่มใส ฉันจะออกไปพบเธอโดยคุณอีโดอู เหตุผลดีๆเพียงหนึ่งเดียวเมื่อฤดูหนาวมาเยือนคือ ใบไม้ที่บดบังหน้าต่างของผมจะร่วงโรย และผมก็จะมองเห็นหน้าต่างฝั่งบ้านตรงข้ามของคุณ เทศกาลคริสต์มาสมาถึง วันปีใหม่ก็ขยับใกล้เข้ามา แล้วเมื่อนั้น คุณก็จะกลับมายังหมู่บ้านแห่งนี้ในช่วงเวลาสั้นๆ บทที่หนึ่ง โฮดูเฮาส์ รถเมล์กำลังเคลื่อนผ่านท้องทุ่งแห่งเมืองฮเยชอน ที่มีน้ำแข็งค้างเกาะกลุ่ม เมืองที่มีภูเขามากมายแสงแดดอ่อนๆบรรยากาศที่นอกหน้าต่าง ช่างไร้สีสันเหมือนรูปฟิล์มสีซีดจาง แฮวอนพิงกรอบหน้าต่างพร้อมจ้องมองโทรศัพท์มือถือก่อนจะปิดมัน ในข่าวพูดถึงการเกิดหิมะตกที่ทะเลทรายซาฮารา เนินทรายขาวโพลนที่ปรากฏในภาพข่าว ไม่สิแม้เนินหิมะนั้นจะน่าประหลาดใจเพียงใด แต่เพราะฤดูหนาวนี้คลื่นความหนาวเย็นแปรปรวนเป็นพิเศษ ดังนั้นถึงทะเลทรายจะมีหิมะตก ก็ไม่ใช่สภาพอากาศที่แปลกประหลาดอะไร รถเมล์เคลื่อนผ่านไร่นาที่แข็งเป็นน้ำแข็ง มุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านฮุกฮยอนที่คุ้นตา ก้อนมาร์ชเมลโล่สีขาวเกลือกกลิ้ง อยู่บนทุ่งนากว้างใหญ่ มันคือถังหมักฟางข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว ว่าแต่มันเรียกว่าอะไรกันนะ เธอเคยได้ยินแต่ก็นึกไม่ออก แฮวอนลองเดาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเลื่อนสายตาไปยังลานสเก็ตคันนาที่เห็นอยู่ไกลลิบ ถัดไปคือป้ายรถเมล์ เมื่อไม่กี่วันก่อนเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด แฮวอนแทบจะระเบิดเสียงร้องไห้ออกมาในทันที การโศกเศร้าอย่างไร้เหตุผล หรือการระเบิดเสียงร้องไห้ออกมาไม่ใช่เรื่องที่ดี และเธอก็ไม่ชอบเลย เพราะการรู้สึกอ่อนไหวกลางดึกเป็นหลักฐานของความอ่อนแอ ไม่สิ เธอผิดที่เรียกมันว่าการโศกเศร้าอย่างไร้เหตุผล หากลองทาบมือที่อกแล้วล้วงเข้าไปในใจของเธอ อันที่จริง เธอเองก็รู้เหตุผลดี แต่เพราะไม่อยากยอมรับและอยากมองข้ามไป เธอจึงแสร้งไม่รับรู้ไปเสีย พอแฮวอนจบจากมหาวิทยาลัยศิลปะ เธอก็ทำงานเป็นอาจารย์สอนที่สถาบันติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะ ตอนเธอวาดรูป ความคิดฟุ้งซ่านจะหายไป และจิตใจก็พลันผ่อนคลาย เธอชื่นชอบทั้งกลิ่นสี ทั้งผิวสัมผัสที่แตกต่างกันในกระดาษทุกแผ่น ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอตระหนักได้ว่า กระทั่งการวาดรูปก็ใช้ก่อสงครามได้ เธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะตรวจรูปวาดของเธอนะ ฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาในระหว่างคาบเรียน เธอกำลังรอเด็กนักเรียนที่บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ผ่านไปพักหนึ่งแล้วก็ยังไม่กลับมา พอเธอลองออกมาตามกลับพบว่าเด็กคนนั้นกำลังสูบบุหรี่และพูดคุยสนุกสนานกับเด็กคนอื่นอยู่ที่ดาดฟ้า ทันทีที่เห็นแฮวอน เด็กคนนั้นก็โผล่ออกมาอย่างรำคาญใจ เฮ้อ ครูแก้งานไปเองคนเดียวสิครับ มันรูปวาดของใครกันนะ หากครูช่วยแก้ภาพวาดของนักเรียนที่ไม่มีความใส่ใจแล้วจะได้อะไรขึ้นมาล่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ไม่ได้แยแสมันอยู่ดี แล้วเธอก็ได้ยินคำบอกเล่าของนักเรียนที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันวาดภาพพูดกับเพื่อนๆว่า ฉันวาดรูปไม่สวยแล้วหงุดหงิด เลยเอาสีชอล์กดำระบายหลังรูปไป แล้วไอเด็กที่อยู่ข้างฉันก็ดันวาดโคตรเก่ง ตอนเด็กนั่นไปส่ง ฉันก็เลยรีบเอาไปวางซ้อนต่อ แล้วก็กดกดถูๆลงไปด้วยล่ะ โห สีคงจะติดไปสินะ แน่สิ แฮวอนเผลอขยับก้าวเข้าไปใกล้ระหว่างที่พวกเด็กๆพากันหัวเราะคิกคัก ว่ายังไงนะ ตอนส่งรูปเธอทำยังไงนะ เด็กคนนั้นหันมามองด้วยสายตาที่บอกว่า อะไรล่ะ ก่อนจะพูดอีกครั้งด้วยใบหน้าที่ประดับรอยยิ้มภาคภูมิใจ ผมบอกว่า ผมระบายชอล์กดำไว้หลังกระดาษวาดรูป แล้วก็ถูมันไปบนรูปวาดที่อยู่ข้างล่างไงล่ะครับ รถเมล์ส่งแฮวอนลงที่ป้ายรถตรงสามแยกหมู่บ้านพุกฮยอนแล้วจากไป สายลมหนาวจากท้องทุ่งพัดมากระทบผิวแก้ม เธออยู่ในชุดโค้ทตัวยาวกับผ้าพันคอ ลากกระเป๋าเริ่มออกเดินไปตามทาง เสียงกึกกักที่เคลื่อนเข้ามายังลานสเก็ตคันนาทำลายความสงบของฤดูหนาว ทุกๆปีในช่วงอากาศประมาณนี้ จะทำให้น้ำที่อยู่ในนากลายเป็นน้ำแข็งเมื่อเสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยว ยามได้เห็นลานสเก็ตที่กลายเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆในหมู่บ้านพุกฮยอนกับมาร์ชเมลโล่ในท้องทุ่ง เธอถึงรู้สึกว่าในที่สุด ตัวเองก็กลับมาถึงแล้ว จากสามแยกข้ามผ่านเนินขึ้นไป เธอหยุดฝีเท้าลงตรงร้านแรกที่มองเห็น ร้านหนังสือกู๊ดไนท์ แม้ว่าบ้านโบราณเก่าแก่แห่งนั้นอยู่ในหมู่บ้านมานมนาน แต่ป้ายชื่อแปลกตาที่แขวนอยู่กลับดึงดูดสายตาเธอไว้ มันเป็นบ้านที่คู่สามีภรรยาสูงวัยเคยอาศัยอยู่ นี่คงจะเปลี่ยนเจ้าของแล้วสินะ ร้านหนังสือในชนบทเนี่ยนะ กุญแจสายยูคล้องอยู่ที่ประตูบานเลื่อน แฮวอนจ้องมองด้านในที่มืดสนิทผ่านช่องหน้าต่างลายตารางของร้านหนังสือ แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านบานหน้าต่างเผยให้เห็นเค้าโครงชั้นหนังสือกับโต๊ะตัวยาว ถึงไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เธอรู้สึกว่าคนคนนี้ช่างมีความพยายามที่ดีเสียจริง กระทั่งร้านหนังสืออิสระในโซลยังอยู่ไม่รอด ถึงแม้จะมีร้านหนังสืออิสระขนาดเล็กที่เหมือนเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มอยู่ประปราย แต่ความเหนื่อยยากของคนที่ดำเนินกิจการไม่มีทางเล็กน้อยเหมือนขนาดร้าน แม้จะคิดว่าคงไปต่ออีกไม่ได้นานนักหรอก แต่ไม่รู้ทำไมเธอถึงเกลียดตัวเองที่คาดการไปก่อนล่วงหน้าแล้ว แฮวอนปัดผมยุ่งเหยิงแล้วเดินขึ้นไปบนเนินเขา ผู้หญิงที่ลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ และสะพายกระเป๋าผ้าไว้ที่ไหล่เดินมาตามทาง มกแฮวอน ชั่วขณะนั้นอึนซอปพลันเสียศูนย์และต้องหลบอยู่ตรงขอบลานสเก็ตอย่างตื่นตกใจ เขาหลับตาลงแล้วลืมตาขึ้นมาอีกรอบก็เป็นเธออยู่ดี เขาคิดว่าปีนี้เธอจะไม่กลับมาแล้วเสียอีก คุณอาไม่เล่นแล้วเหรอครับ ซึงโฮเดินเหมือนไถลลื่นบนลานน้ำแข็ง แล้วเขาก็ตามมาหยุดยืนข้างๆ เปล่า มีคนเดินผ่านไปน่ะ ใครเหรอครับ อึนซอปก้มลงมองเด็กน้อย เพราะจับมือสอนกันมาหลายวัน ถึงจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างไม่ถนัดเรื่องกีฬา แต่ตอนนี้ก็เล่นสเก็ตเป็นแล้ว เพื่อนเก่านะ เพื่อนเหรอ เอาล่ะ มาเล่นอีกรอบกันเถอะ อึนซอปตบเบาๆลงบนหมวกกันน็อกของซุงโฮ ซึ่งสวมทับหมวกไหมพรมและผลักร่างเล็กๆไปบนลานน้ำแข็ง ซึงโฮตัวน้อยที่ทั้งส่วนสูงทั้งรูปร่าง ช่างไม่เข้ากับเพื่อนที่อยู่ในวัยเก้าขวบเหมือนกันเอาเสียเลย เขาคอยระมัดระวังไม่ให้ชนกับคนที่สวนไปมาบนลานน้ำแข็ง พร้อมกับไถลตัวนำหน้าเด็กน้อย เพื่อน ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่เธอเองจะคิดเหมือนกันไหมนะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะนับตัวเองเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนสมัยม.ต้นกับม.ปลายได้หรือไม่ ตอนนี้แฮวอนหยุดยืนที่หน้าร้านหนังสือ กำลังมองลอดผ่านหน้าต่าง เธอก้มตัวลงเล็กน้อยด้วยความสงสัยตัวตนของร้านหนังสือที่โผล่ขึ้นมาใหม่ อึนซอปโอดครวญเล็กน้อย ทำไมต้องมาเวลาที่ร้านปิดด้วยนะ พอถึงฤดูหนาวที่น้ำในไร่นาจับตัวเป็นน้ำแข็งทีไร เขาก็จะถูกคุณลุงที่มัวยุ่งอยู่กับการขายซุปออมุก และตอกบกกีเรียกตัวมาช่วยงาน ด้วยเหตุนั้น เจ้าของนาอย่างเขาถึงได้มัวยุ่งอยู่ในทุ่งนานี่ไงล่ะ หากว่าตอนนี้เขาสามารถ teleport ได้ เขาอยากจะเปิดประตูเลื่อนออก และพูดว่า เข้ามาสิ ไม่เจอกันนานเลยนะ แต่มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้ แล้วทันใดนั้น เธอก็ลากกระเป๋าเดินทางไกลออกไป บนถนนที่ทอดขึ้นไปยังโฮดูเฮาส์ยังมีหิมะที่ไม่ทันละลายหลงเหลืออยู่ เกสต์เฮาส์อยู่ติดกับเส้นทางเล็กๆที่เชื่อมไปสู่ภูเขาด้านหลัง เมื่อก่อนตอนที่คุณยายเป็นคนดำเนินการ ที่แห่งนี้ชื่อว่าบ้านพักพุกฮยอน แต่เมื่อตกทอดมาถึงน้ามยองยอ มันก็ถูกเปลี่ยนเป็นเกสต์เฮาส์ นั่นเป็นเรื่องตอนเธออายุสิบห้าปี และแฮวอนติดตามคุณน้ามาอยู่ที่นี่ คุณน้าคงจะห่วงใยหลานที่ต้องมาอยู่ชนบท ถึงได้ไปรับหมาสีน้ำตาลจากข้างบ้านมาเลี้ยง มันชื่อโฮดู เพราะเป็นหมาที่เพื่อนบ้านเลี้ยงไว้มันจึงมีอายุมากแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น มันก็มีชีวิตอยู่ยืนยาวมาจนตายไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน แม้ตอนนี้โฮดูจะไม่อยู่แล้ว แต่เกสต์เฮาส์ก็ยังคงใช้ชื่อโฮดูเฮาส์เช่นเดิม น้าคะ หนูกลับมาแล้ว ระเบียงพื้นไม้ที่แข็งตัวลั่นเอียดอาร์ต กระทั่งเธอเปิดประตูเหล็กที่ติดกระจกขุ่นออก และถือกระเป๋าขึ้นไปบนชั้นสอง เธอก็ยังไม่เจอตัวน้าอยู่ดี ห้องที่แฮวอนเคยใช้ตอนเด็กไม่เปลี่ยนไปเลย เตียง โต๊ะ หนังสือ ตู้ลิ้นชัก ตู้เสื้อผ้าสองประตู โซฟาสีแดงที่ได้รับเป็นของขวัญ กระทั่งข้าวของที่เธอเคยใช้เก็บรักษาเอาไว้เช่นเดิม แม้เธอจะพูดอยู่หลายครั้งว่า การคอยทำความสะอาดมันเหนื่อย เอาใส่กล่องไปเก็บไว้ในห้องเก็บของเสียก็ได้ แต่น้ากลับบอกว่า หากหลานสาวกลับมา ก็คงอยากจะให้ห้องของตัวเองอยู่เหมือนเดิม แฮวอนรั้งม่านหน้าต่างออกและจ้องมองออกไปด้านนอก บ้านอิฐชั้นเดียวใช้รับรองแขกที่มาพัก ต้นไอวี่ใบร่วงโรย เหลือไว้เพียงเถาวัลย์ ทางสายเล็กที่ทอดยาวไปยังภูเขาด้านหลังยังอยู่เช่นเดิม บ้านข้างเคียงที่ใกล้ขนาดขว้างผลไม้ไปตกยังลานบ้านได้ก็ไม่เปลี่ยนไปเลย เพียงแต่บรรยากาศทั้งหมดกลับดูทรุดโทรมกว่าครั้งสุดท้ายที่เธอจากมา ในตอนนั้นเอง เธอพลันสะดุดตากับอาคารใหม่สองหลัง ที่โผล่พ้นเนินด้านโน้นขึ้นมา บ้านสองชั้นโอ่อ่าที่สร้างขึ้นเป็นคู่แฝดกัน ไม่ว่าจะดูยังไงก็เป็นเกสต์เฮาส์ ลมหายใจแผ่วเบาค่อยๆผ่อนออกมาจากปากของเธอ ไม่ว่ายังไงโฮดูเฮาส์ก็ไม่เคยเป็นที่นิยมอยู่แล้ว เพราะไม่มีแขกมาพัก น้าเองก็คงจะออกไปข้างนอก เธอค้นกาต้มน้ำในครัวออกมาชงกาแฟ รูปถ่ายของแฮวอนที่กอดโฮดูตั้งอยู่บนชั้นวางของเคาน์เตอร์ครัว นั่นเป็นตอนเธออายุสิบแปดปี คุณยายที่กำลังรดน้ำดอกไม้ตรงลานบ้านถูกถ่ายติดมาเพียงมุมด้านหลัง ก่อนที่คุณยายจะเสียไป โฮดูเฮาส์เคยมีผู้หญิงสามช่วงวัยอาศัยอยู่ ช่างให้ความรู้สึกเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างบอกไม่ถูก แม้คล้ายจะสงบสุข แต่ก็มีบางมุมที่หนาวเย็น ขณะเดียวกันก็สร้างความรู้สึกมั่นคงด้วย แม้จะคอยดูแลกันและกัน แต่เมื่อใครคนหนึ่งเกิดอารมณ์อ่อนไหว ก็จะคอยระวังตัวไม่ให้กระทบกระเทือนความรู้สึกกัน แต่ละคนต่างพยายามยึดมั่นอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ภายในบ้านที่ไม่ได้กว้างขวางแห่งนี้ เมื่ออายุมากขึ้น และเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง คุณยายก็เริ่มใช้กรรไกรกับหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อลำบากกับการแกะถุงพลาสติกที่ผูกเอาไว้แน่น ก็ตัดฉับๆด้วยกรรไกร กระทั่งเชือกมัดผักปวยเล้ง ก็ยังตัดฉับๆ ทั้งหมดทั้งมวลล้วนตัดฉับๆ ทั้งที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงขนาดนั้น ตอนทุบไหหมักซอส คุณยายไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันนะ กรรไกรเหล็กเก่าคร่ำคร่ายังคงแขวนอยู่บนชั้น คุณยายชราตอมใจเพราะเหล่าลูกสาว แม้จงใจไม่เอ่ยปากเรื่องลูกสาวคนโต ซึ่งก็คือแม่ของแฮวอน แต่คุณยายมักจะเผยความผิดหวังและเสียใจต่อลูกสาวคนเล็กอย่างมยองยอ เป็นความเสียใจที่ใกล้เคียงกับความโกรธเคือง น้าที่เรียนเก่งและฉลาดเฉลียว น้าที่เคยออกท่องเที่ยวรอบโลกตอนวัยรุ่น กลายเป็นนักเขียนนิยายที่ได้รับการตีพิมพ์ แต่แล้ววันหนึ่ง ทั้งหมดก็สูญเปล่า น้าบอกว่าจะเลิกเขียนหนังสือ และกลับมารับช่วงต่อกิจการบ้านพัก ซึ่งคุณยายไม่พอใจมาก ฮ่ง ฮ่ง ประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงหมาเห่าดังขึ้น ทำให้แฮวอนตกใจสะดุ้ง โฮดูหรอ หมาสีน้ำตาลที่วิ่งออกมาดูคล้ายโฮดูเสียจนเธอเกือบเข้าใจผิด แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ เจ้าหมานั่นทำจมูกฟุดฟิตดมกลิ่นคนแปลกหน้า แฮวอนมาแล้วหรอ มยองยอแขวนหมวกไหมพรมไว้ตรงที่แขวนเสื้อและเดินมาที่ครัว วางหม้อที่ห่อด้วยผ้าลงบนโต๊ะพร้อมกับยิ้มสดใส เพิ่งมาถึงเองค่ะ เจ้านั่นใครกัน ลูกชายโฮดูน่ะ โฮดูมีลูกด้วยหรอ ก็ลูกที่มันคลอดก่อนจะมาอยู่บ้านเราไงล่ะ พอเจ้าของบ้านหลังนั้นเสีย ฉันก็เลยไปพามา เมื่อได้ยินว่าเจ้าก้อนขนสีน้ำตาลที่สำรวจจนพอใจแล้ว ก็วิ่งไปยังระเบียงนั่นเป็นลูกโฮดู เธอก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมา มันชื่ออะไรคะ คุณบัม แฮวอนหลุดหัวเราะพลืดออกมา ครอบครัวผลไม้เปลือกแข็งสินะ หมายเหตุผู้อ่าน โฮดูหมายถึงวอลนัท และคุณบัมหมายถึงเกาลัด ซึ่งเป็นพืชที่มีผลเปลือกแข็งเหมือนกันครับ เจ้าหมาดูจะอายุเยอะแล้ว และขาข้างหนึ่งก็เหมือนจะไม่ค่อยดี เงาเงาก็เลยเอาลูกหมามาเลี้ยงน่ะสิ ดีใจที่มันคล้ายโฮดูนะ มยองยอตอบกลับสั้นๆ และคลายผ้าที่ห่อหม้อออก พอโฮดูจากไป นางก็ทุกข์ทนอยู่ช่วงหนึ่ง แต่เธอคงจะลืมช่วงเวลานั้นไปแล้ว แฮวอนจึงไม่คิดจะพูดถึงมัน เธอชี้รูปที่ตั้งอยู่บนชั้นวางแทน น้าคอยมองหน้าหนูทุกครั้งที่ล้างจานเลยเหรอเนี่ย ประทับใจจัง รูปนั้นวางอยู่ตรงนี้หรอกหรอ ไม่รู้เลยนะเนี่ย ของที่มันวางติดอยู่ที่เดิม นานไปฉันก็ไม่สังเกตเห็นแล้วล่ะ แม้แฮวอนจะเดาะลิ้น แต่ก็รู้ดีว่านั่นเป็นการทำไปโดยเปล่าประโยชน์ น้าอยู่ในชุดกางเกงทรงฮาเร็ม กับเสื้อกั๊กปุนวม และผมสีอ่อน ไร้ซึ่งการจัดแต่งทรงผมใดๆถูกรวบขึ้น ทำไมมองแบบนั้นล่ะ ฉันดูแก่หรือไง อือ นิดนึง ก็ไม่ได้เจอกันตั้งสองปีนี่ แกเองพออายุสามสิบก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ หนูเป็นผู้ใหญ่แล้วยังไงล่ะ มยองยอเค้นเสียงขึ้นจมูก เธอย้ายหม้อโจ๊กไปวางบนเตาแก๊ส และแกะพายที่ห่อด้วยฟอยล์ห่ออาหารวางใส่จาน พอบอกว่าแกมา ซูจ้องเลยต้มโจ๊กฟักทองกับอบพายแล้วให้ฉันไปเอา พอบอกไปว่าฉันเป็นคนมีการมีงานทำเยอะแยะ ยายนั่นเลยบอกว่าจะขับรถพามาส่งถึงหน้าบ้าน แบบนั้นแล้ว ไอ้ที่ฉันถ่อไปเอานั่นเพื่ออะไรกัน แค่รู้สึกขอบคุณก็พอแล้วน่า น้าชูจ้องยังมีน้ำใจเหมือนเดิมเลยนะ แฮวอนดึงปลายชิ้นแอปเปิลฝานที่ปักอยู่บนพายออกมาและเอาเข้าปาก กลิ่นแอปเปิลโชยมาจากพายที่ยังอุ่นๆอยู่ ปีนี้จะอยู่สักกี่วันล่ะ ห้าวันเหรอ หนูไม่กลับไปแล้วนะ ว่าไงนะ หนูว่าจะอยู่ที่นี่สักพัก หนูลาออกแล้ว น้าต้องเลี้ยงหนูแล้วล่ะ มือของมยองยอที่กำลังหั่นพายพลันชะงักค้าง แม้แฮวอนจะยิ้มพลายออกมา แต่เธอก็ทำเพียงจ้องหลานรักเงียบๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่หนึ่งของหนังสือเรื่องเมื่อท้องฟ้าแจ่มใสฉันจะออกไปพบเธอหวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะชอบนะครับก็เป็นหนังสือเพิ่งออกใหม่ครับเมื่อต้นปีนี้เองก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ ก็ผมอ่านแล้วก็สนุกดีแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยเหมาะกับฤดูร้อนอย่างบ้านเราสุดๆครับผมก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามทุกท่านครับสวัสดีครับ